กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านอยู่ในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพ้อกับน้องนัดคือเก่าพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็มาโรงพยาบาลแล้วพี่น้อง อันนี้เป็นโรงหมอหรือว่าโรงพยาบาลเนาะ อันอยู่เมือง สองคอนแขวงสะหวันนะเขตเด้อพี่น้องเด้อ เฮาได้มาโรงหมอแล้วแล้วก็มานั่งรอมาตั้งแต่พุ่นแหละ
ตีสองตีสาม
ตี ตีสามเนาะตีสองเข้าตีสามพี่น้องเอ้ย จ้างรถเพิ่นมาเนาะรถทางแถวไทยกลางบ้านนั่นแหละ แบบว่าโทรหาเพิ่นเพิ่นก็พามาเนาะ ก็สิได้เสียค่ารถให้เพิ่นอีกแล้ว ก็มานำกันหาสี่สี่หามาเบิดหาคนเลยพี่น้องมาเบิดสี่
หาสาวเลย
มาเบิดสี่พี่น้องหาถึงน้องคำมาแหละแล้วก็ผัวเพิ่นแล้วก็พ่อใหญ่
เฮ้ยข้างในออกมาเลยเฮ้ย
น้องไปเบิ่งไปชมน้องกันว่าผู้หญิงหรือผู้ชายตอนนี้กำลังลุ้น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 เลยพี่น้องเอ้ยอืม
เดี๋ยวสีลงต่อเขาบ่ยากดอกอันนั้นสีลงคือ เพราะว่ามันเปื่อยเบิดหยิบนะ
เนาะ
อืมไป
ตามมาแล้ว
อันเอื้อยผู้หนึงเด้อมานะเฮากับพวก
ตอนนี้ก็ออกมาจากห้องคลอดแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ยังคือว่าแหละเนาะห้องเย็บเท่าไรเข็มเนาะ
บ่ได้นอนเบิดคืน
บ่ได้นอนเบิดคืนอีก
เย็บใจเท่าไรตายใจเท่าไรต่อ
แบบว่านางเป็นนั่นลงขาวพี่น้องแล้วก็สิแบบว่ายากแน่หั้นนะแบบโอ้ย แต่ก็ยังใครปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราสิให้เบิ่ง เบิ่งหน้าเนาะ ตอนนี้ก็ปลอดภัยแล้วขอบคุณทุกกำลังใจเด้อที่มาให้ แบบว่ากำลังใจน้องคำเนาะตอนนี้ก็ปลอดภัยแล้วร้านกันนี่นี่นี่ฮะแซ่เบิ่งหน้าร้านทรายพี่น้องเอ้ยได้ลูกผู้ชายพี่น้องได้น้องผู้ชายเนาะ ว้ายังมีใครอยู่ในหน้านะ ว้าโธ่ให้เบิ่งหน้าคักๆดูอ้า
จะกินแล้วเฮ้ยอยากกิน
โธ่
จะกินเลยจะกิน
คือไผคือไผ
ยังบ่จักว่าคือไผเลยพี่น้องเอ้ย
ว้าปากิ๊กเพิ่นเนาะ
สบายดีเด้อพี่น้อง
แม่น้องกิ๊กพี่น้องอุ้ม ป้า
กูอยากได้สำลีแบบเปียกๆไปซื้อปะ
โทรหาวาบวาบ อื
ผ้าเย็นเด็กน้อยผ้าเย็นเด็กน้อยเด้อ
ม เดี๋ยวเอาผ้าเออเอาผ้าเย็นน่ะมาเสร็จเสร็จไข่ออกก่อน อู้ทู พี่น้อง หน้าบักใหญ่หิวแล้วนี่ ได้สามโลสี่พี่น้องเอ้ยผู้ชายหัวยาวจะโลกจอกจ้ะ <laughs> หน้าตาคือผู้ใดเนาะเบิ่งศพเบิ่งปาก
คือพ่อคือพ่อ
คือพ่อบ่
คือพ่อคือแม่
อืมแต่ยังน้อยยังบ่ฮู้ว่าคือไผเนาะให้ใหญ่มาซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ได้ลูกผู้ชายพี่น้องเอ้ย
เราเป็นอะไรเอาผู้เดียวบ่ บาปแล้ว
ได้ลูกผู้ชาย <laughs> ลูกผู้ชาย <laughs> อืม
คนเอาผู้เดียวคนลาบเลยพี่น้องเอ้ย
เนี่ยน้องแก้มบุ๋มเป็นคนอุ้มพี่น้องเอ้ย
โอมลานน้อยพี่น้องดีใจหลายได้ลานน้อยผู้ชาย
เพื่อนเฮาบ่มีผู้ชายอันนี้ต้อนรับสมาชิกใหม่
มีบักคำเลยจะคน
ต้อนรับสมาชิกใหม่หลานชายพี่น้องเอ้ยปกติได้แต่หลานผู้หญิงเนาะ พ่อใหญ่จ่อยสามสิบปื้มพ่อใหญ่จ่อยเพิ่นมักเลยเพิ่นอยากได้หลานชาย
เพิ่นหิวแล้วพี่น้องเอ้ย
อืมหิวแล้ว
ตอนนี้กำลังหิวกำลัง ดู
อืม
อยากจะทุกวันอะไรคือดีใจแล้วก็จะดูเบิ่ง
กันระวังเอาแล้วเปล่า
ระวังและหลาน
อืม พี่น้องนิ้วมือนิ้วมือ
นิ้วมือมันคือคนสิมีเงินมาทำ
นิ้วมือบักใหญ่อื
เราแบบ ไก่คนสูบยามันจังเลยว่าปากสูบจากแหลก
อ นิ้วมือบักใหญ่พี่น้องเอ้ย
มันจะให้ต่อยนะ
อยากเอาไผสูบยา
สูบทนทวน
อื
มันสิฮู้อยู่มันคือบริหาร
ม หน้าบักใหญ่พี่น้อง
เฮาเฮาบ่มีแฮงเบ่งก็แม่นได้แต่เฮิงเลย
โธ่ อืม หน้าบักใหญ่เลย
คือจีหม
<laughs>
อีลอยมาปั้นที่เขากันนะลูก
เออเธอ อย่าหมอกดู ได้แล้วพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยมาไปทางนี้นะเจ้า แต่แมงวัน
อื ม
ตัดไปสิบตัดนะ
มีสุด
แม่ใหม่ นี่แหละตัวอีแหละ
พ่อว่าทางนาง กำลังอยู่
ได้แล้วพี่น้อง ได้ลูกผู้ผู้ชายพี่น้องเอ้ยค่อยๆเด้อ ป้าเพิ่นกำลังเสร็จไข่ออกให้เนาะ
กูนี่แห่งใหญ่
ค่อยๆเด้อเด้อ
อาจารย์บ่จัก
ค่อยสุดๆเลย
คอยจ้า
สี่โล
ค่อยสุดๆเลย
มือเบาๆเลยจ้า
มือเบาๆเด้อเออ ฮาเธอพี่น้องเอ้ย อื
เอา
ม
ก่อน
ก็สิได้พักพื้นก่อนเนาะยังบ่ได้เมื่อเลยพี่น้องเอ้ยพักพื้นว่าเออแม่แข็งแรงบ่กินข้าวกินน้ำได้บ่แบบว่า แบบว่าให้แข็งแรงซะก่อนเนาะ กำลังอันกำลังแม่น้องแก้มบุ๋มกำลังเอาหลานนอนตะแคงเนาะตอนนี้อือ เออเตียงแข้งไว้อ่านอนเอียงข้าง <laughs> เพิ่นเคยมีลูกเนาะใครซะนี่เอานี่ยันเลื่อนๆเลี่ยนๆอยู่เอามานำซื่อๆซะนี่นะ
ให้ดอกน้องแก้มบุ้ม ตอนนั้นยังเขาไปเอาอยู่ห้องคลอดออกมา
<laughs>
ให้สิอุ้มร้านก่อยนี่ว่ะ
อ้ายหน้าเฮ็ดเจาะเบาะอยู่พี่น้องเอ้ย
จะรำจักโลก
หน้าเฮ็ดเจาะเบาะอยู่เนาะ
สามโลสอง
อ่าเธอเธอเธอ อ่าเธอ
เป็นเรื่องตัวนี้ นักกูหนาวไปจากสู
เต็มเต็มหนึ่ง
ดูดมือแล้ว อ่าเธอพี่น้องอ่าหน้าบักใหญ่ แม่กับลูกเป็นจังไดพี่น้อง
ดูดมือตรวจ
เป็นจังไดอ๋อเดี๋ยวมือบักใหญ่
นิ้วมือบักใหญ่นิ้วมือป้าเท่าปนี้กันเลย
<laughs> อื
เที่ยวแต่บายลานอยู่พอปานนั้นพี่น้องเอ้ย
ม
คือจิหมกมันก็ปากมันหมกหมก
อืม
ปะทางลาย
อ
ปะปะทางลายื
ม
สบายดีพี่น้อง
จักโมงก่อนจึงจะ เอาได้เอามา
ป่า
ฟังยัง
หนาบักใหญ่เลย
หน้าบักใหญ่เลย
เป็นผู้ชายค่ะ
เป็นผู้ชายรอลุ้นตั้งนานแต่ก็เบิ่ง
เป็นผู้ชายอยู่คนเดียว
เบิ่งท้องก็ฮู้แล้วเนาะ
ว้าเล็บสมายาวแท้ลูก
แต่พอมันจะขูด
นิ้ว
แต่แม่นั่ง
ท้องแม่
นิ้วมือก็บักใหญ่มึงดูพี่น้อง
แก้มบุ๋มแม่หิวเลย
นิ้วมือหิวแล้วตอนนี้ป๊อ
เล็บปักยาวแต่พ่อแต่แม่ทำ
มือกัน
โถงอาจจะสิผ่าคนดัง
ท้องมันขูดท้อง
อ่า
ล่ะ
เป็นตาสิแตก
เล็บมือยาวอะลี ระวังมันขูดหนาตัวเองเด้อนี่ อื
กูสะออนแต่นิ้วมือกูบ่ได้สะออนอย่างเดียวนั่น
ม จับนิ้วมือออกมาดูลุง
ป๊า
ตวดเว้ย
อืมเอาเพคือแน่
มันสิฮู้คือแม่มันแต่ยังน้อย
ก็ เพคือแน่มันเข้าปากนะก็ได้
เฮ้ยแม่มันแต่ยังน้อยก็บ่ได้หายเลย
บกบกเอิกไว้อืม
หิวอยู่หิวนอนก็ บ่ได้หายหิวนมก็บ่ได้หาย
พี่น้องเอ้ย เห็นแล้วบ่สามพ่อแม่ลูก
นั่งตัวที่นอนเขาสะบือเก่าโต
<laughs>
ให้ตัวที่
สามพ่อแม่ลูกพี่น้องเอ้ย
มีแต่ตัวใหญ่ๆอยู่วะ
พักพื้นก่อนจะสิได้เมื่อเนาะ
เป็นไห้ มัน
ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะขอบคุณหลายๆเด้
มันเกลือไปแล้วไปเกลือมามันสะบือเก่าโตนอน
อ
มาว่าครบนิดหน่อยครบตัวนี้
เอาไม่ใช่อ่ะ
มามาเอาได้นี่นิดหน่อย
โอ้มาเวาะครบเด็กน้อยว่าซั่น
ลูกนั่งอยู่เตียงแม่ก็เฮ็ดกินอยู่ในครัว มันแล่นเลยประกันรถในเตียงน่ะ
เห็นบอกคนไทยไปโอ้ย
แล่นต่อมาว่าคนมา
หน้าบาทเลยพ่อ
ฮะ
หน้าบาท
บาดแค่แต่ตาคนบ่แตกคนที่ซ้ำอายุน่ะ สามปี
โอ้ยเป็นตากะบะเขาเว
เจ็บตั้งแต่ได้ตั้งแต่หัวแรงบ่บ่
เก้า
เจ็บ
กะบะเด็กน้อยแหล้วเนาะ
โมงขึ้นมาแต่วัด
ขึ้นมาตั้งแต่ว่าตั้งแต่เก้าโมงเก้าโมงกลางคืนพี่น้อง
มา บ่มันเป็นกรรมกับกรรม
เจ็บหุ่มหุ่มบ่ลอย
กรรมกัน เนาะ
แม่น
เจ็บหุ่มหุ่มแล้วมันบ่แห้งบัดนี้เดึกเที่ยงคืนเนาะ
เป็นศัตรูกัน อืมดูดมือเลยพี่น้องเอ้ย
แห้งแห้งเข้าแห้งเข้าบัดนี้ จนว่า
มันเป็นกรรมเป็นเวรกันมันแหลนลงทางมันสิแหลนเขามากัดให้ยัง
สองโมง สองโมงกว่า
บางคนเนี่ยเต็มตามมากันยังบ่กัด
ตีสองกว่าเนาะตีสองครึ่งนี่แหละเฮามานะห้องหมอ
หิวเลยได้นี่
เฮ้ยมันบ่ได้นอนตะแคงเลย
อืม
ตะแคง
มันเห็นแต่ละบาท
ขนาดว่าสี่โลแห่งกึ่งดึงสำคนสองโลสองคนสองเดือนนั่น
อืม
นอนข้างตรง
อื
จากโล
ม
เปิดมันก็กึ่งดึงอยู่แขนบัก
สี่โล
พี่น้อง
ใหญ่
ได้ไหม
เปิดมันก็จะพาไปเบิ่ง
ตอนนี้ป้าคนหุงกำลังคั่วกับหลานอยู่
<laughs> บ่ เบิ่งคนนี้ก็พอ
คั่วหลานอยู่พี่น้องเอ้ย
เบิ่งร้านหน่อยให้ก็พอแล้วเนาะทราย
ได้ออกมาเป็นทีเรียบร้อยแล้วพี่น้องทั้งแม่ทั้งลูกเลี้ยวเลี้ยวมาดูเลย
พอยังจอยสิสลองบ่นี่ <laughs>
เลี้ยวมาดูน้อย ต้นเลี้ยวมาดูต้น
รถในป่า
ภาพในกล่อง
โอ้ยมันได้บ่เบิดเพราะว่าได้แต่ต่ำๆ
เฮ้ยกล่องตัวคือคือ
ได้พ่อบ่ได้ลูกได้ลูกบ่ได้พ่อเออ
กล่องตัวคือแจ้งแท้เฮ้ยกล่อง
ต่ำๆลงมา
ปรับมันลูกปรับแซงขึ้นสุดแล้วบ่
แจ้งคือบ่แจ้ง
อืมอืมพ่อแม่สามพ่อแม่ลูกพี่น้องเอ้ยมือบักใหญ่
แสงอยู่จำจะเอายังมาแจ้ง
มือบักใหญ่เฮงลึงเนี่ยอืม
แต่น้ำถ่ายแล้ว
เออจะกินข้าวก็เอาข้าวมาให้กิน
เอาของมากิน
ตบ
มันหน่ายนิ้วมือนี่แหละมันหน่าย
ปลาลุง นั่งนั่งลงเด้อ ปลาลุงนะเที่ยวแต่ส่องบางลานพี่น้องเอ้ย ป่าสนีป่านะชื่อเพิ่นจริงๆนะชื่อลุงเนาะแต่ว่าชื่ออั่น ส่องเพิ่นน่ะชื่อสนีป่า
นิ้วมือยังก็เป็นอย่างนี้
ป่าขาวกันดันเนี่ยเนาะ ออกมาบ่แดงเขาเจ้าว่ามันสีขาวคันออกมาบ่แดงน่ะคันออกมาแดงน่ะ
ถ้ามันแดงคืออีแก้มยิกเนี่ยดำ
คันมันแดงน่ะดำอ่าอันนี้มันบ่ได้แดงเลยนี่
สีขาวได้อันนึง
เฮ้ย นิ้วมือมันจะสำนิ้วมืออีเนยนี่เดี๋ยวนี้
เขามากินผลไม้
อ้าทูอ้าทูท
หิวแล้วบ่ลูกู จะหิวแล้วลูกอื
อื
มสมาชิกใหม่พี่น้อง
ม ต้อนรับสมาชิกใหม่พี่น้องเอ้ยหลานชาย
ลืมอันเนยไปเลยพี่น้อง
มีแนวกินเงื่อน
ลืมไปเลยค่ะ
หลายคนเห็นลืม
ลืมไปเบิดละสามคน
สามคนเขาเฒ่าเลยพี่น้อง
สามคนนั่นลืมไปเลยได้อัน
สอง สองคนน่ะเฒ่าแล้ว
ได้คนใหม่มาแล้วจ้า
คนน้อยยังสอง สาม
อืม
สาม
อืม เอาบ่เป็นก็งมอยู่เนาะสนีป่านี่เนาะ
อุ้มมันยังบ่เป็นแล้วนะสิว่า
อุ้มก็บ่เป็นยังงมอยู่คันบ่ได้แม่น้องกิ๊กนี่แล้วพี่น้องเอ้ย
มันคือบนน่าจะแข้งใช่เฮ้ย
แล้วเลย
ก็จะแข้งค่ะเด้นี่นะลำนี่
แม่นบ่
กะแข้ง
นะ
อ
หั้นแหละอืม
ลำ
ป้าได้
ืม
งมเห็นลำอยู่นี่
ลิ้นพรวดพรวด
อืม
เขียนน่ะนะเฮ้ยจะมาอมเปาะ ก็มันสิอ้วนบ่
ไม่ใช่
มันก็บักใหญ่เนาะเล็กน้อยเขาก็เกิด
จักอี
ก็อ้วนหั้นแหล้ว
เฮ้ย จะว่ามันสิอ้วนบ่จักอีอันนี้ภาษาอีนั่น
ผู้ชายมีหำได้
สาม สามโลสี่บ่อ้วนจั่งใด
มีฮัมเด้อว่าบ่แต่พี่
พี่น้อง เมื่อกี้นี่ก็ว่าว่าอีอันนี้ก็ว่า
เคยมีผู้หญิงมีแต่อีก็อี ผู้ชายได้เฮ้ยก็เปิดเป็นลูก มันเป็นกระเทย
ไม่บ่ลูกมันกินหลา ไม่กินหลา
อืม
ตอนแรกบักฮามกับเมื่อเพื่อนแล้วนี่
อืม
จนมามาแรง
เป็นไดบ่ได้เมื่อยบ่ลอย
แม่ใหญ่จื้นแม่ใหญ่จื้นได้ล้านทรายแล้วพ่อใหญ่จ้อยได้ล้านทรายแล้วพี่น้องเอ้ย
ส่งข่าวแล้วใครแน่แล้วแม่เจิ้นจะสิไปล่มอยู่เฮือนก็ได้เก่ง เป็นห่วงลูกของเราย้านละมาบ่ได้เนาะ
<laughs> แม่น้องกิ๊กมาเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังอันน่ะปันผีเลย
เขียนแค้น เรื่องมันก็ผ่านไปเขาอีหนุ่มมันหมายมันเกี่ยวเกี่ยว
ป้อน
ไปก็ได้จ้ะ
พี่น้องคลิปนี้น้องนัดก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้องฝากเบิ่งฝากชมหน่อยเด้อผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยหลายๆสบายดี
ล้างมือ